ครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับวันนี้อุ้มจะมารีวิวนะครับในส่วนของการติดตั้งโช้คเข้ากับตัวรถตัว revo prerunner นะครับตัวนี้จะเป็นโช้คอัพซอเบอร์นะครับของตัว profender นะครับ แล้วก็จะมีการยกขึ้นให้นะครับ1นิ้วนะครับตัวโช้คตัวนี้สามารถยกได้ ถึง2นิ้วนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นก้อนรองนะครับก้อนรองยก นิ้วครึ่งนะครับถ้าใส่ตัวนี้เข้าไปก็จะเป็นยก2นิ้วนะครับแต่ทีนี้ลูกค้าบอกว่ายกแค่นิ้วครึ่งก็พอก็ใส่แค่ก้อนเดียวนะครับก้อนนี้ไม่ต้องใส่นะครับ เวลาติดตั้งเข้าไปใส่แล้วนะครับ มันก็จะออกเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ตัวโช้คอัพซอเบอร์ของตัวนี้ก็คือจะเป็นระบบ twin tube นะครับของ profender แต่จะมีการปรับเซตระดับ feeling ได้นะครับเรื่องการความนุ่มความหนืดนะครับลูกค้าสามารถปรับระดับได้ที่ตรงนี้โอเค ครับส่วนตัวนี้จะเป็นโช้คเดิมของตัวหน้านะครับสังเกตนะครับตัวโช้คก็จะมีการสูงกว่าของเดิมประมาณนิ้วครึ่งนะครับ โอเค ครับผมเสร็จแล้วยกคู่หน้าก็จะเหลือคู่หลังคู่หลังก็จะเปลี่ยนโช้คเหมือนกันนะครับตัวนี้ ความสูงของโช้คตัวใหม่ของ profender นะครับ ตัวนี้ความสูงของโช้คเดิมนะครับสังเกตนะครับ สูงกว่ากันนะครับ แล้วก็จะเป็นก้อนรองยกขึ้นอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันหลังจากที่ติดตั้งตัวโช้คเสร็จแล้วนะครับผมจะไปถ่ายรูปรีวิวที่ตัวรถให้ดูว่าใส่แล้วทรงจะเป็นยังไงนะครับ